วันนี้นะคะจะมี คูโบต้านะคะเป็นแปดแรงนะคะ แปดแรงนอกสวยๆสีเดิมๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดของน้ำมันเครื่องตรงนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะแล้วก็ตัวถ่ายตรงนี้ค่ะ พวกกองตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะคะราคานะคะคันนี้สามหมื่นสามพันพร้อมจัดส่งนะคะ น้ำมันเกียร์กับโรตารี่นะคะก็จะเป็นเบอร์เก้าสิบนะคะ อ่าตรงนี้จะเป็นตัว เติมค่ะ แล้วก็จะเป็นพายดูนะคะ ส่วนตัวถ่ายนะคะก็อยู่ข้างล่างค่ะ นี่นะคะตัวถ่าย ส่วนโรตารี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูนะคะ ตัวถ่ายอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะตัวถ่ายนะคะ ระบบเกียร์นะคะก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังค่ะ ตรงนี้จะเป็น low high ของโรตารี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราเร่งเครื่องค่ะ แล้วก็ยกวาล์วนะคะ นี่ตรงนี้ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องติดนิ่มๆเลยค่ะ การถอดโรตารี่นะคะแล้วก็คลายน็อตตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ดึงค่ะกลับไปแบบนี้ แล้วโรตารี่มันก็จะหลุดนะคะเราก็ขยับขยับโรตารี่ก็จะหลุดเลยค่ะ
ต้องให้หมดตรงนี้ ลงไว้
ต้องให้หมดตรงนี้นะคะดิ่งลงค่ะหุบไปนะคะ นี่จะเป็นเดินหน้านะคะเกียร์หนึ่งค่ะ นี่จะเป็นเกียร์สองแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลัตช์นะคะหรือว่าลูกเตะนะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์สามค่ะ นี่ก็เกียร์สี่แล้วนะคะ ห้ากับหกมันจะเร็วนะคะ เราไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูถอยหลังเกียร์หนึ่งค่ะ ถ้าสมมุติว่าเกียร์ไม่เข้าแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้านะคะปลดคลัตช์ไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเกียร์ก็จะเข้านะคะ จะเป็นถอยหลังหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของโรตารี่กันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นรอบ low นะคะ ข้างบนจะเป็น high นะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นว่างนะคะ แล้วเราก็สับ พี ที โอ ของโรตารี่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ค่อยสับคลัตช์ที่หลังนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ โรตารี่ก็จะทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ high กันบ้างค่ะ รอบก็จะเร็วกว่านะคะ ยิ่งเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ของเหลวเราเช็คให้หมดแล้วนะคะ ลูกค้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ พวกสายพานเครื่องแล้วก็สายพานพัดลมก็คือเราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะคะ